ค่ะ Myanmar fan อ๋อ Uh, last time, hi Myanmar fan. Last time I was informed that you guys cannot access into uh, TikTok Live. So this time I switched to use um, I G Live instead. So you guys can enjoy watching me and I can read your comments. We can interact more. Is that okay? ค่ะก็ก็มีคราวที่แล้วเคยไลฟ์ทาง TikTok ใช่ไหมคะแล้วมีเพื่อนๆบอกว่ามีแฟนคลับจากประเทศพม่าไม่สามารถจะดู TikTok ได้เหมือนเขาน่าจะใช้แอปพลิเคชันนี้ไม่ได้ค่ะวันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาไลฟ์ทาง ไอ จี แทนก่อนนะคะก็จะสวิตช์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง TikTok ไอ จี แล้วในอนาคตอาจจะไปทาง Facebook Live บ้างนะคะเผื่อไปลงพื้นที่เผื่อจะไลฟ์ให้ดูการทำงานหรือไลฟ์ให้ดูแบบสภาพพื้นที่ต่างๆนะคะ <laughs> ยังไม่เคยไลฟ์ Facebook เลยเพราะไลฟ์ไม่เป็น <laughs> แค่ ไอ จี เนี่ยก็งงมากแล้วค่ะ ก็เอ่อมีวันนี้วันเอ่อวันที่สองพฤษภาพี่น้ำเพิ่งโพสต์